วันนี้มาทำเมนูต้มผักกาดดองกระดูกหมู มารับชมกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มผักกาดดอง ใส่ซุปคนอร์สักก้อนหนึ่ง แล้วก็ใส่หมู ใส่กระดูกหมูเลย ผักกาดดองถ้วยสองหัวเนี่ย ปิดฝาไว้กัน ก็เดือดแล้ว ย่าจะใส่ผักกาดปรุงรสเลย ต้มบ่อยผักกาดเนี่ย เพราะว่าหันไปหันมาไม่รู้จะเอาอะไร ก็มีของติดตู้เย็นแล้วก็เอาเลย กระดูกหมูย่าชอบกินกระดูกหมูไง นี่ผักกาด อันนี้เปรี้ยวดี ต้มจืดต้มง่ายไง ไปชูรสหน่อย ใส่ตัดน้ำตาลหน่อย สักช้อนโต๊ะนึง มันก็เป็นน้ำปลา ใส่น้ำปลาสักสอง สองทัพพี เดี๋ยวไม่เค็มแล้วเราค่อยปรุงใหม่ เที่ยวนี้ใส่ผักกาดเยอะ เพราะย่าอยากกินผักกาดดองไง ชิมเลยดีกว่า ว่ารสชาติเป็นไง เดี๋ยวให้เดือดอีกหน่อยแล้วค่อย ใส่น้ำปลาอีกนิดมันจืดไป เดือดนะย่ามีเห็ดย่าจะใส่เห็ดหน่อย เห็ด เห็ดเข็มทอง ย่าอยากกินเห็ดก็ใส่เห็ดลงไปหน่อย เดี๋ยวมันก็ ใส่หมดเลยแพ็คนึงอ่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ไปเถอะ แล้วกินได้หมด รสชาติดีแล้ว เอาไม่เค็มมาก ออกเปรี้ยวๆหน่อย เนี่ย ย่าอยากกินเห็ดก็เลยใส่เห็ดด้วยเลย อยากกินเห็ดเข็มทอง ที่จริงก็ยังไม่เคยใส่อ่ะ แต่มันก็ใส่ได้หมดแหละ เราอยากกินอะไรก็ใส่ไปเถอะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน เห็ดสุกก็ใช้ได้ เห็ดก็สลดนะ ไปชิมน้ำอีกรอบ คงต้องใส่น้ำตาลหน่อย เป็นน้ำปลาอีกหน่อยจืดไป ชิมอีกรอบ อืม อร่อยมากแล้ว ก็ตักมาถ้วยหนึ่งนะ เห็ดหน่อยหนึ่ง ถ้วยเล็กหนึ่งย่าก็จะกินข้าวเย็น วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ